สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
อันนี้
นี่เรามาอยู่กับ
ติดไว้ตรงนี้เลย
กนิกาจ้าครับ หรือว่าเสียทินทบบัณฑิตนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
กำลัง
ดูเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกางร่มให้เลยครับ
โอ้ขอบพระคุณฮะ
ทำการบินครับ
โอ้นี่นี่นี่เอาเปรียบเพื่อนแล้วนี่
อ่าจะบินแล้วครับอันนี้อันนี้ถ่านมีไหม
ฮะ
ไม่มีมันตกนะมีน้ำด้วย
ใช้ฐานตากบนะพี่
อ๋อถ่านตากบใช่ไหม
ตา
ครับ
ตาแพะไม่มีแล้ว
<laughs> ตาแพะไม่ไม่แรงฮะกระโดดไม่เก่งเหมือนกบ
เอาละครับงานนี้ เราดูทั้ง
เครื่องมือ
มุมสูงแล้วก็มุมต่ำๆ เราปล่อยให้มันบินธรรมชาติได้ไหมแบบเราไม่ต้องไปดูมัน
ได้ครับได้ครับ ปล่อยให้บินธรรมชาติเลย
อ๋ออันนี้ทานนะ
ครับผม
อ๋อให้มันบินตามธรรมชาติเลยใช่ไหม
นี่ก็กลางปีก
อันนี้ราคามาเท่าไหร่
หมื่นเก้าฮะ
หมื่นเก้า
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงครับ
อ๋อถือว่า
เคยซื้อไอ้พวกสามสี่พันมามัน มันมันไปไม่ได้พี่
อ๋อไปไม่ได้ใช่ไหม
บางคนไปดูแต่รีวิว
อันนี้อันนี้บินได้กี่ชั่วโมง
นี่มันบินได้ประมาณยี่สิบนาทีเองพี่
เลย
ครับผม
ยี่สิบนาทีเอากวาดลานบินแล้วครับ
ยี่สิบนาทีต้องเปลี่ยนถ่านป่ะ
ตอนนี้จะทำการบินแล้วครับ
ลงจอดเลยครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์มันจะไหม้
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ยี่สิบนาทีในการบินเนี่ย
ยี่สิบนาทีก็ได้คลิปหนึ่งพอดีเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ครับ
อ๋อนี่ทำการเซต
นี่ก็เป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือหากินพูดง่ายๆ
อุ้ยอันนี้อันนี้เซตในเครื่องในโทรศัพท์เลยเหรอ
ครับผม
โอ้แน่นอน
โอ้แจ๋ว
แบบนี้ก็คือ วิวัฒนาการ
อ้าวบอกว่าหารีโมทหาไม่เจอ
อ้าว
หาโดนไม่เจอ
หาโดรนไม่เจอ
อ๋อลืมเปิดสวิตช์โทษที
แย่แล้ว
<laughs>
อ่าจะหมุนแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ
ระวังใบพัดมันกระเด็น
ใช่พี่มิ้มมาพูดถูกระวังมันตีนะ
มัน ครับ
จริงเหรอ
อืม
ครับผมวันนั้นผมไปถ่ายกับพี่ชาติแพ้อะไรกันเดือ
มั่ว โอ้ต้องลุกไกลๆแล้วงั้นน่ะ
อืม
อ่ะ ต่อไปจะทำการบินแล้วครับโดรนอันนี้ต้องมีทะเบียนมีอะไรไหมเนี่ย
มีครับมีทะเบียนคือตอนซื้อมาก็แถมด้วย
เหรอ
ครับกสทช
อ๋อ ตรงนี้ต้อง ต้องมีทะเบียนนะห้ามบินมั่วนะ
นี่ครับ
บินมั่วนี่
ไม่บินมั่วหรอกบินตรงนี้แหละ
โดนจับ เอาบินเลย
ยังไม่ได้ครับ
มาทำไม
ลืมใส่เมม
<laughs>
เมื่อคืนเมื่อคืนถอดออก
โอ
โอ้
้
ย
เมื่อคืนถอด
เร็วๆหน่อยแล้วพี่มันรู้สึกว่ามันจะ
<laughs>
จะช็อตเด็ดเลยเนี่ยบินยังไม่ได้เลย
<laughs>
อันนี้จะใส่ mem แล้ว
นี่ครับมาแล้วส้มลาย
memory card อู้ใบพัดทำไมมันเยอะๆ
ส้มลายมาทำลายป่ามาด้วยครับ จะเอาต้นไม้มายืน ตอนนี้เราจะมองไปก็จะเป็นส้มๆหมดเลยนะ ดูซานก็ส้มนะครับฮิตาชิก็ส้ม มักน่องส้มมักน่องส้ม
อันนี้ซื้อมานานยังครับ
อ่าได้ประมาณปีหนึ่งพอดีฮะ
ปีหนึ่งพอดี
ถามทำไมครับ
ก็สนใจ
ถามตุนก็ไปจัดเลย
บริษัทอะไรครับ
ดี เจ ไอ
ดี เจ ไอ ครับ ต้องใส่ memory card โดรนด้วยครับ เสียบเข้าไปกรึบ
เจือ
เรียบร้อยครับ
อืม
ต่อไป จะบินแล้วทีนี้ไม่ผิดพลาดแล้วครับ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
อ๋อไม่แน่อีกว่า
ครับผม
เสียชาติก็มาครับชาติเจริญทรัพย์ครับ เอา
สวัสดีครับผมแค่เจริญทรัพย์นะครับ
เอาเลยเอาหมุนแล้วครับ
เอา
ระวังนะพี่ระวังนะพี่
ไปทางไหนล่ะเฮ้ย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 ไปแล้วครับ
<laughs> ไปแล้วครับ
อ้าวนั่งสติ๊กมาลูกพี่
<laughs> อ่าขึ้นแล้ว
อ่านี่แหละครับไปแล้ว
วันนี้เราจะถ่ายทำทางอากาศด้วยแล้วก็ทั้งทางบกด้วย
ก็
ไปแล้ว
มุมสูง มองเห็นชัด ชัดเจ๋ว ภาพคมชัด
วันนี้ดูซานเราดังแน่ครับหลายช่องเหลือเกิน <laughs> ส่วนช่องนั้นนี่หลบแดดสู้แดดไม่ไหวครับช่องนั้น เบาหวานขึ้น <laughs> โอ้ย อ่า ว่าจะสอบถาม พี่ชาติหน่อยครับว่า อ่าเหตุการณ์แบบนี้นี่เราต้องแก้ไขกันยังไงครับ
ดึงขึ้นเลย เกาะบุกี้ ที่จริงแถวนี้ดินสมอง ป๋าเคยมาขุดแต่ก่อน อันตราย
อันตรายใช่ไหมครับ
ใช่ ดินข้างบนมีแข็งอยู่แต่พอชั้นล่าง ดินสมองดินเหมือนกะทิอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนกะทิ อันอันตรายมากครับน้ำ
กะทินี่คือแบบว่าแบบคั้นเองหรือว่ายังไงครับ
ใช่ใช่ เหมือนกะทิเลยมันนิ่มไปหมดเลย
นี่
มันนวดไปมันดูดเลยนะนี่
นี่
ดูดครับ
มันดูด
แต่เดี๋ยวก็ดึงขึ้นเนี่ย
จบๆเลย
ไม่ยาก จวบเลย
ก็สรุปแล้วอันตรายเนาะโซนทางนี้
เออ อันตรายครับเส้นนี้จม
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จมอีกครับ
ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับป่า
วันก่อนจมตรงไหน
จมอยู่นู่น
ฝั่งนู้นเนี่ย
ครับ นี่ป่าชาติบอกว่าโซนทางนี้นี่อันตรายครับ
อันตรายครับดินสมองอันตรายมาก เพราะว่าเป็นเป็นน้ำซับนะ
ครับ
น้ำซับมาจากเขา
น้ำไม่เคยแห้งเลยวะโซนทางนี้
ไม่แห้งไม่แห้งชั้นล่างยังยังไม่แห้ง
อืม
มันดินสมองอันตราย
พูดง่ายๆคือแถวนี้อุดมสมบูรณ์เนาะ
ใช่ ที่จริงต้องแทง แทง เล็กๆ
ถ้าจะลอกคลองนี่ต้องนั่งโป๊ะแล้ว
มันหนักลูก หาต้นมะพร้าวมาลอง
ต้องนั่งโป๊ะลอก
แล้วจะทำอะไรเนี่ยทำประตูน้ำมาปะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ได้
ผม
ลอกลอก
ฮะ
ลอก
ลอกมาเลย
ลอกไปนู่นแหละ
มันต้องใช้มือยาว
ใช่ไหม
เอาสวัสดีป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบาหวานขึ้นสบายดีอะไรบนเมื่อกี้เบาหวานขึ้น บอกว่าสบายดี
โอ้ เมื่อเมื่อไหร่จะเอา อีกคันนี่
นะ
ให้เอาอีกคันหนึ่ง
ใจเย็นๆนี่
เฮ้ย เงินเป็นไหนะสามไห อัดไว้
สี่ไหสี่ไห
สี่ห้าไหละมั้ง
อืม
โอ้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดนั้น
ก็หา หามาใช้ไม่เป็น หาเงินได้เยอะแยะแต่ใช้ไม่เป็น
เป็นขี้เหล็ก
เอาเอาแล้วครับส้มลาย อาละวาดใหญ่เลย โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
เจ็ด แปด เก้า
ใครใครขับอ่ะ
ฮิตาชิ
เก้าช่องครับมาวันนี้เก้าช่อง ปฏิโท เอาสวัสดีครับ โอ้ ปันแห่กระถินนะเจ้านี่
สองหมื่นชั่วโมงอย่างนี้นะ
สองแล้ว โอ้อาจารย์ชูนี่ ติดสถานการณ์เลย ไปมาเยอะแท้ ยูทูบ อ่ะ กี่ช่องมากี่ช่องนี่
สิบครับตอนนี้
ฮะ ปานมาแห่กระถินบ่
ครับ
งานบุญครับงานบุญ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม สวัสดีครับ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 
มา
สวัสดีจานโอครับ ครับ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 
เอาเลยลากเลยเอาไปเลย
ใครครับ
น้อง
น้องขับเองเลยป่ะ แจ๋ว
น้องตาลูกพี่โทรตามผมอยู่บ้านกำลังนอนอยู่
ได้ทำงานแบบนี้
หยุดครับกลับบ้านเด้ผมอยู่บ้านอยู่
อ๋อ
รับจ็อบเขารับจ็อบ
อันนี้ก็ให้มาลากรถไม่ได้ให้มาขุดตอ อุ้ยทำงานผิดประเภทแล้วนี่
ประเภทแล้วมันลากเอาเดียว
ฮะ
ไม่กลัวมันลากเอาเดียว แข็งไหมเนี่ยใช่ไหม
แข็งแข็งเอาไหนโดนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้
เขาเขาทันสมัยดิเขามานั่งอยู่ในร่ม
นี่ครับ เออ ร่มที่ไหนนู่นนั่งกลางแดด
แดดนะ ถึงเป้าหมายแล้ว โอ้ระวังแผงกันนะพี่น้อง
โอ้โห นวบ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 
ระวังระวังแผงกันนะ
นวบนับนวบนับ อ่ะมาประชันหน้ากันแล้วครับ น้องส้มน้องส้ม
ต้มเรือไอ
นี่คันนี้นี่ออกมานี่ยังไม่ได้ทำงานนะครับ ยังไม่ได้ตักดินขายเลยลากรถสองครั้งละ นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ไม่หาไม่ได้ดูง่ายๆนะครับหาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ จมสองสามคันรวดเลย เอ้าจานชูไปไหน
บ้าน
อ้าวใครนัดมาเลย
นัด
โอ้ จานชูกลับบ้านครับ เอาเอา
ใจหมด
โอ้ ตกใจครับ นึกว่าแมงอะไรบิน <laughs> โอ้อันตรายครับโดน บินโฉบหัวเลย อ่ะมาถึงเป้าหมายแล้วครับ เอายังไง วึบ เดี๋ยวตัก
เราน่าจะเอาคันนี้ขึ้นก่อนนะ
ตักขี้เลนออกก่อนครับ
คนเยอะแยะมากมายพี่ไม่เอาของมาขายเลยพี่
ฮะ
ไม่เอาของมาขายด้วย
เอาน้ำเนาะ
ได้
น้ำครับน้ำ
น่าจะเอาคันนี้ขึ้น
อู้ร้อนไหม ตอนนี้ไหม้มาแล้วคออ่ะ
รอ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 
เอาไงเอาไงลงมาดูก่อน
ลองมาวางแผนก่อนครับระวังไปอย่าไปอยู่ใกล้เขานะ อ้าวบางกล้องผมทำไมครับนี่
เอาเอาโอ้ยโทษครับโทษ เฮ้ย
โยนกล้องทิ้งเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนแล้วโดนแล้ว
โทรศัพท์เขาด้วยนะโยนทิ้งเลยเนี่ย
นี่
อยู่อ่ะ
อ้าว
ไม่ได้กล้องผมไม่ได้
ผมรู้ตัวผมวิ่งหลบก่อนแล้ว
ไม่ได้เลยเนี่ย ค่าซักผ้าแพงด้วย
จริงไหม อันตรายครับ มีสิทธิ์เปื้อนขี้ตมได้ถ้าอยู่ใกล้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ